วันๆน่ะ เอาแต่คุยกับนก
มี ถ้าทางถ้าอย่างนี้
ไปทำกัน
ครับ
พ่อ
นกมาวางทำไมเนี่ย
เสือก
พ่อครับ
เอาบัมบัมมันเลยน่ะ คือลือน่ะ ไอ้จริงเลย เฮ้ย คนที่ไหนพวกท่านเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไรเกิด วันไหนเกิดปีไหนเกิดปีจอหรือปีแล้วผมไม่เข้าใจ ตายแล้ว